Phayao Plus นวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ก้าวใหม่แห่งการศึกษาในโลกยุคดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทุกคน ทุกวัยล้วนต้องการโอกาสที่จะพัฒนาตนเองให้ทันกับสังคมและโลกที่หมุนไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง Phayao Plus นวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองพะเยา เป็นนวัตกรรมที่ตอบสนองนโยบายสำคัญของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และวัฒนธรรมองค์กรของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ Learns ได้อย่างเป็นรูปธรรม ด้วยการบูรณาการการแนะแนว การดูแลช่วยเหลือ การใช้เทคโนโลยีเข้าไว้ในระบบเดียวกัน ประกอบด้วย หนึ่ง ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning สอง การแนะแนวและการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนแบบองค์รวม Coaching สาม ลดความเหลื่อมล้ำด้านโอกาสทางการศึกษา Equity in Access สี่ ยกระดับบทบาทครูเป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ Learning Facilitator ห้า บูรณาการการเรียนรู้เข้ากับบริบทของท้องถิ่น Localized Learning โดยมีครูเป็นแกนกลางในการขับเคลื่อน และผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลง เรียนดีมีความสุข เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถค้นพบตนเอง พัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่ สนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ และการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ภายใต้บริบทของสังคมยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยมีครูและบุคลากรทางการศึกษา สกรระดับอำเภอเมืองพะเยา เป็นผู้ส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ และอยู่เคียงข้างผู้เรียนตลอดเส้นทางการศึกษา ผลการดำเนินงาน หนึ่ง จัดอบรมการใช้งานระบบให้กับคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา สกรระดับอำเภอเมืองพะเยา ได้เรียนรู้เมนูต่างๆ และสามารถนำไปใช้ร่วมกับผู้เรียนได้ สอง จัดอบรมการใช้งานระบบให้กับผู้เรียนทุกตำบล และผู้เรียนในค่ายทหาร สาม ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากจังหวัดต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และข้อเสนอแนะในการพัฒนาระบบให้เข้าถึงต่อการใช้งานที่หลากหลาย สี่ ขยายผลและอบรมการใช้งานระบบให้กับคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา สกรระดับอำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา ห้า จัดนิทรรศการนำเสนอผลงานนวัตกรรม Phayao Plus เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต งานสัมมนาเพื่อพัฒนางานวิชาการ สกรในเขตภาคเหนือครั้งที่ เจ็ด ระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคเหนือ จังหวัดลำปาง ห หก จัดนิทรรศการนำเสนอผลงานนวัตกรรม Phayao Plus เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต งานมหกรรมความสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนจังหวัดพะเยา วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารปฏิบัติธรรม วัดศรีโคมกำ อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา ผลที่เกิดกับผู้เรียน ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้เรียนลงทะเบียนจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสี่ คน ผู้เรียนได้ใช้ระบบ Phayao Plus เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตจำนวน หกร้อยห้าสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสามหนึ่ง ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหก ผู้เรียนลงทะเบียนจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด คน ผู้เรียนได้ใช้ระบบ Phayao Plus เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตจำนวน หนึ่งพันเก้าสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดเก้าสอง และได้ขยายผลเพิ่มเติมกลุ่มในค่ายทหาร Phayao Plus จึงไม่ใช่แค่ระบบการเรียนรู้ แต่คือเครื่องมือการเรียนรู้ตลอดชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เชื่อมโยงเทคโนโลยี ครู ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชนเข้าด้วยกันอย่างลงตัว
พะเยาพัฒน์เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต
พะเยาพัฒน์เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต